It's terrifying. That we're meant to be.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม QXMDI TV คนเดิมแล้ววันนี้เราอยู่ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันจาก อี พี ก่อนนะครับที่ผมได้สอนไปแต่ว่าหลายคนแบบไม่เข้าใจกันเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นวิธีใหม่นะครับเป็นวิธีสองวิธีที่สองที่ผมใช้นะครับให้เรากดไปที่ YouTube ครับง่ายๆไป แล้วมันก็จะเด้งหน้า YouTube ของท่านผู้ชมนะครับผู้ชมกดที่ช่องค้นหาเลยก็พิมพ์ว่า แจก Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ ตัว เต็ม แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ลิงก์ วิธีนี้นะครับง่ายที่สุดแล้วนะครับและกดค้นหาเลย แล้วเมื่อมันเด้งหน้านี้นะครับให้เราเลื่อนไป และเรามาหน้านี้นะครับที่มันเป็นของ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับของช่องนี้เลยที่เขียนว่าอัปเดตล่าสุด Minecraft หนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุด ศูนย์สอง แล้วก็กดเข้าไปที่คลิปของเขาเลย
ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อย
แล้วกด เข้าไปที่จุดตรงนี้นะครับแล้วก็กดมันจะมีคำว่า Link Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุด และกดเข้าไปตรง Link Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุด สองศูนย์ Free เอ พี เค นะครับตอนนี้ผมก็เริ่มตัดต่อได้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยกด ลิงก์เลยครับ แล้ว ผมใช้ในส่วนของ Google Chrome ในการติดตั้งเกมนะครับ เอ็ม บี ของมันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุด ยี่สิบเก้า เอ็ม บี นะครับให้เตรียมไว้แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย และกดถ้ามันขึ้นว่าไฟล์ประเภทนี้อาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ ให้เรากดตกลงไปเลยครับป๊อป และก็รอดาวน์โหลดเดี๋ยวผมตัดคลิปไปนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรากลับมาแล้วนะครับและอีกแอปหนึ่งที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมนั่นก็คือ Ear File Explorer นะครับไม่ต้องเตรียมก็ได้นะครับไม่ใช้แอปอะไรก็ได้ครับที่มันสามารถแตกไฟล์ได้ พอครับหรือไม่ก็ค่าคุณจะเข้าไปใน Google ก็ได้ครับ Google Chrome อ่ะแล้วกดตรงไอ้รูปตรงดาวน์โหลดอ่ะแล้วกดดาวน์โหลดแล้วคุณก็กดติดตั้งเลยก็ได้แค่นี้มันง่ายมาก โอเค แต่ผมจะขอใช้อีกไฟล์กันดีกว่า มันมา แล้วเมื่อท่านผู้ชมได้ตัวเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมกดคลิกทีหนึ่ง กดรูปที่มันกดอันนี้นะครับ และจากนั้นให้ท่านผู้ชมกด ติดตั้งในโปรแกรมนะคะหรือใครมี X อี เอ็กซ์ File Explorer ก็ใช้ได้เหมือนกันกดเข้าไป แล้วก็รอติดตั้งครับ ของท่านผู้ชมเป็นรุ่นแบบไหนกันผมไม่ทราบเหมือนกันแล้วกดติดตั้งครับ แล้วก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งแล้วผมขอตัดคลิป หลังจากที่ท่านผู้ชมติดตั้งแอปเสร็จก็ให้กดเปิดแอปเข้าไปเลยครับชม อ้าวแลกอีกโอเค แลกเลือกแลกนี่สุดยอด ก็ตัดคลิปนะครับ แล้วหน้าโหลดเกมนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยดู โคตร เท่เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอโหลดแป๊บหนึ่ง ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเมื่อมันเด้งอ่ะรอแป๊บนึงเมื่อมันเด้งมาหน้านี้นะครับ เมื่อมันเด้งเข้ามาหน้าหลักนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปอันที่สองครับปุ๊บ และหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับที่มันเป็นรูปคนเนี่ย เข้าไปแล้วกด ไปอันแรกครับมันจะมีคำว่าชื่ออยู่ ชมสามารถตั้งชื่อได้ตามใจเลยผมจะตั้งชื่อผมผมเล็ก เอ็ม ดี ไอ TV แล้วก็เลื่อนมาอ่ะรอแป๊บหนึ่งครับมันจะมีการโหลดแป๊บหนึ่ง ซึ่งการโหลดมาครับก็หน้าตาแบบเนี้ยอย่างที่บอกครับมาครับเวอร์ชันใหม่มันอัปเดตเหมือง ก็ไอเพื่อนผมนะครับมันบอกว่าให้ละสอนโหลดแบบละเอียดหน่อยตอนนี้ละเอียดแล้วนะท่านผู้ชมเลื่อนมานะครับมันจะเป็นอันนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะมีอันนี้กับอันนี้นะครับก็คือคุณจะปรับให้เกมมาครับของคุณจัดเป็น ไฟล์หรือเปล่าแล้วให้กดเข้าไปหนึ่งที หรือว่าท่านผู้ชมนะครับไม่อยากกดตรงนั้นก็มาตรงนี้ได้ครับ มันจะมีเนี่ยอันเนี้ยให้กดกดหนึ่งทีแล้วกดอันแรกครับ บึบ และ แล้วจากนั้นมันก็จะเด้งหน้าอนุญาตอะไรทำนองนี้แล้วกดเข้าไปหนึ่งที่ บึบ กดอนุญาตนะครับย้ำอนุญาต แมปต่างๆที่ท่านผู้ชมเคยเล่นก็จะกลับมามอดต่างๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกิ่งกองเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในช่อง QXMDI TV ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับละเอียดแล้วนะ